ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังขลุกอยู่กับงานตัดหญ้าและก็ปลูกต้นไม้เสริมนะครับ เดิมทีตรงนี้จะจะไว้เป็นถนนเนาะ ถนนเข้ามาในสวนอีกจุดหนึ่งก็เปลี่ยนแปลงนิดหน่อย ก็เอาต้นไม้มาปลูกใส่แทนแล้วกัน <coughs> ก็เสริมไปจุดไหนโซนไหนมันว่างก็ปลูกเสริมไปเรื่อยนะฮะ ก็เปลี่ยนแปลง แปลนที่วางไว้ตรงไหนก็ไปปลูกต้นไม้เสริม ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ วันนี้จะพามาดู ไม้ที่เป็นไม้ดอกหอมอีกหนึ่งชนิดนะครับ ในสวนผมนะครับ ก็ถือว่าเป็น signature อีกชนิดหนึ่ง สำหรับไม้ดอกหอมเนาะ ก็คลิปก่อนก็พาไปดูต้นพยอมแล้ว ก็พยอมมีเยอะมีประมาณห้าร้อยต้น แต่ว่าชนิดนี้มีไม่เยอะนะครับ มีประมาณร้อยต้นเนาะ เกือบเกือบร้อย ก็อนาคตเดี๋ยวเอามาปลูกเสริมให้มันได้สักร้อยแล้วกัน ก็เสริมไปเรื่อยนะครับ อันนี้ถือว่า เป็นไม้หายากอีกชนิดหนึ่งแล้วกัน เป็นต้นกันเกลานะครับ กันเกลาภาษาอีสานบ้านผมเขาเรียกมันปลาเนาะ แถวภาคไหน ภาคใต้เขาเรียกต้นตำเสา ต้นนี้มันมันขึ้นมาสอง สองกิ่งเนาะ สองง่ามขึ้นมา แตกเป็นสองต้นผมก็ปล่อยเลย ก็อายุต้นนี้ก็ หกปี โอ้โห ก็สูงใหญ่ ไปสักเจ็ดแปดเมตรแล้วแหละ มีต้นใหญ่ๆอย่างนี้อยู่ประมาณ ราวๆสิบ สิบต้นนะครับ ที่ใหญ่แบบล้ำหน้าเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ปลูกเสริมไปเรื่อย ปีละนิดเราไหนก็มีหลายรุ่นเนาะ ปลูกไปปีละนิดละหน่อย ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ ไม้เหมือนไม้โบราณเลยอะ <laughs> เนื้อไม้เขาใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับ เห็นแถวโซนปักใต้เขาทำกัน เนื้อไม้ออกเหลืองๆดอกอ่าดอกนี่หอมมาก แล้วก็ ออกดอกช่วงเดือนสี่เดือนห้าด้วยเนาะ ไล่ตั้งแต่กุมภาไปนู่นแหละ ดอกหอมมาก แล้วก็ใช้อิงประโยชน์ เรื่องน้ำหวานเรื่องเกสรสำหรับเลี้ยงผึ้งโพรงได้เนาะ เมล็ดเขาก็ รู้สึกว่านกจะกินเหมือนกันนะครับ พวกนกพวกอะไรกิน เดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้น อีกโซนหนึ่ง เยอะผมปลูกกระจายไปทั่วทั้งสวนเหมือนกันนะครับ ต้นกันเกลาเนี่ย <coughs> โอ้ ไอปีแรกที่ผมมาปลูกนะครับ ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด เนี่ยผมเอามาร้อยต้นนะครับ ตายไปเยอะนะครับ ตายไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ต้นกันเกลาเนี่ย เพราะว่าด้วยความว่าไม่รู้เนาะ แต่ก่อนก็ชุดความรู้ใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตมันก็น้อยอะ เราก็ไม่รู้วิสัยของต้นไม้นั่นแหละว่า มันชอบพื้นที่ลุ่มๆนะครับ อย่างที่สวนผมเนี่ย ปลูกพื้นที่ลุ่มๆอย่างเงี้ย โอ้โห โตดี อันนี้เป็นชุดที่หลังนะครับ ชุดน่าจะชุดปี ห้าแปด ห้าเก้า ที่มาปลูกเสริมอีก ต้นนี้ก็โตแล้วแหละ รอดตายแล้วอย่างนี้ มันชอบพื้นที่ประมาณอย่างนี้นะครับ ที่สวนผมเนี่ยปลูก ตรงนี้จะเป็นร่องน้ำไหลมานะครับ ทานน้ำไหลมาจากบนภูเขา ร่องน้ำไหลผ่าน ปลูกพื้นที่ลุ่มๆอย่างนี้มันโตดีนะครับ อย่างที่ผมไปเจอตามธรรมชาติเนี่ยก็มันก็ชอบอยู่ริม ริมห้วยน้ำ ริมคลองน้ำธรรมชาติ พื้นที่ลุ่มๆหน่อย จุดนี้ที่ผมเจอจงอาง <laughs> เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ โซนนี้ แต่ตอนนี้ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้ว ไม่น่ากลัวแล้ว อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ แต่มีบางต้นที่อยู่โซน เอ่อ ที่ดอนก็พอโตได้บ้าง ก็มี ก็มีเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ไม่ ไม่เข้าท่าเท่าเราปลูกแบบ โซนแบบอย่างนี้นะครับ ถ้าปลูกโซนอย่างนี้เนี่ย โอ้โห work กว่า โซนที่เป็นลุ่มๆหน่อย ริม ริมน้ำ ริมอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าอย่าง อย่าง หมู่บ้านเก่าเนาะ ของต้นตระกูลทาง ทางแม่ผมเนี่ย เขามาจากสารคามเนี่ย ชื่อหมู่บ้านชื่อหนองมันปลาเลยนะครับ บ้านหนองมันปลาก็หมายถึงว่าหนองนั้นห้วยนั้นเนี่ย เต็มคงเต็มไปด้วยต้นมันปลาและต้นกันเกลานี่แหละ ก็ถือว่าเป็นไม้ หายากดอกหอมแล้วก็ เขานิยมไปทำไม้ขุดล้อมนะครับ เอาไปทำไม้ขุดล้อมกัน ก็ค่อนข้างมี มูลค่าค่อนข้างแพงเหมือนกันสำหรับไม้ขุดล้อมเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกต้นที่อยู่โซน ที่ดอน ก็พอโตได้เหมือนกัน <coughs> ก็งานตัดหญ้านะครับ <laughs> ร่างกายก็หาย หายดีแล้วก็ นี่แหละ ตัดโซนนี้แหละครับ เป็นทุ่งหญ้าคาก็มันจะมีโซนที่ต้องปลูก พืช ระดับชั้นที่ต่ำลงมากับต้นไม้เนาะ ผมก็ต้องตัดเคลียร์ หญ้าออก เพื่อให้ทำงานได้สะดวก <coughs> ไหนล่ะ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นที่ที่ดอนมากเท่าไหร่หรอก ตอนนี้ก็ถือว่าดินดินดี ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ดอนนะ ตรงนี้ ไอ้พวกอยู่ดอนๆคง ตายหมดแหละ ตรงนี้ก็ไม่ไม่ได้ถือว่าเป็นที่ดอนเท่าไหร่ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะฮะ ก็มันก็กระจายกันไปทั้งสวนแหละ ที่ผมปลูก แต่ถ้าเป็นโซนที่ลุ่มๆหน่อยก็จะเยอะหน่อย ทรงต้นสวยนะครับ ตรงเลยแหละ มืดนิดนึง ถ่ายยังไงก็มืด <laughs> ก็ลำต้นเขาตรงเปลาดีนะฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับ น่าเอามาติดสวนไว้ เพราะว่ามันเป็นไม้ดอกหอมด้วยเนาะ เวลาเขาออกดอกนี่ก็น่าจะหอมละมุนละไมไปทั่วแหละ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้เนาะ พอมาดูไม้ดอกหอมอีกหนึ่งชนิด